ปิตุพ่อ เป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ ปิตา ปิตโร ปิตรัง ปิตโร ปิตรา ปิตุนา ปิตเรหิ ปิตเรภิ ปิตุหิ ปิตุภิ ปิตุ ปิตุโน ปิตรานัง ปิตุนัง ปิตรา ปิตเรหิ ปิตเรภิ ปิตุหิ ปิตุภิ ปิตุ ปิตุโน ปิตรานัง ปิตุนัง ปิตริ ปิตเรสุ ปิตุสุ ปิตา ปิตโร ภาตุพี่ชายน้องชาย ชามาตุลูกเขย สองศัพท์นี้แจกเหมือนปิตุ อาลัปนะนั้นเมื่อว่าตามแบบเป็นอย่างนี้ แต่คำพูดหรือวิธีเขียนหนังสือไม่ใช้ ใช้ตาตะแทน เอกวจนะตาตะพหุวจนะตาตาใช้ได้ทั่วไปเรียกบิดาหรือบุตร เหมือนภาษาของเรา คำว่าตาตะพ่อ ถ้าเป็นวิภัตติอื่น เป็นชื่อของบิดา ถ้าเป็นอาลัปนะใช้เรียกได้ทั้งบิดา ทั้งบุตร คำที่เหมือนกัน ปิตานะคะ มีในปฐมาแล้วก็อาลัปนะค่ะ ปิตโร